ท่านผู้ชมครับตอนนี้บาวบูยู่ทีศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาตินะฮะสภากาชาติไทยน,น้นะพี่น้องเนาะจะผ้าให้งานเฮานะมูเฮา,า,า,าทีเป็นคนล่ามาบริจาคเลือดนะฮะอยากทำดีเพื่ออ่าซอยเหลือคนน้ะพี่น,น,อน้งนองเนาะน,นี่เลยผู้สิบริจาคเลือดทันหนาววันนี้นี่ผู้สิบริจาคเลือดเดี๋ยวให้เพิ่นเขาไปแล้ว ที่สอบถามตอนเพิ่นสอบอ่าเพิ่นบริจาคเลือแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้อะเมือยางมะฮอนล้วพี่น้องจะขอไปดันไนไปสอบถามจหนตาทีก่อนว่าจะบริจาคโลหิตได้แนวใด อันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดปิดรับบริจาคเลาหิดนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา7จ็ดโมงสาถึงสิบเนาฬิกาวันเสาร์อาทิตย์เวลา8ปดโมงสามสิบถึงสิบห้าสามศูนย์นป่ะได,ได้แล้ว,วนันเดียยังก็ได้แล้ว่ะยังก็ได้แล้วันละบัตรเชี่ยวรอบัตรเชี่ยวอ่ะอ่ะเบาหน้านนเลยบัตรในในจอเลือเรดือดดอยเนาะใช้มือ เตรียมสีเตรียมสีรับบัตรคิวแล้วก็สีทาเอื่นเนาะอันนี้เบาหน้ากับไปกดบัตรคิวมาแล้วเนาะเตรียมเตี้ยมเตียมตัวของเสี่ยมตอนนี้เป็นยังไงอาการก่อนสิเขาให้บริจาคเลือดตื่นเต้นตื่นเต้นเต็มนต็มีเต็มเต็ม อันนี้เป็นบรรยากาศตอนสิเข้าห้องบริจาคเนี่ยน้องเลยเดี๋ยวหลังเขาหลังเขาห้องบริจาคแล้วบาบูจะสอบถามเบาหน้าอีกทีนึงเป็นยังคืออย่างจังหยักบริจาคเรื่องอะไรกันดีเด้อเดี๋ยวไปบอกกันตอนบริจาคแล้วพูดตอนนี้นะเนี่ยพูดได้ปะเป็นยังคืออย่ากบริจาคเรื่องย่างย่างฟองบริจาคแล้วก็ตื่นเต้นดิเราไปเตือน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 เพราะว่าสถานที่พยาบาลเป็นกระบอยมันตีความเราไปน้องแล้วบาบูเขาเรีย ตัดตอนไปบ้านน้าที่เราบริจาคแล้วเนาะทีท่าำข้อมูอซึ่งตอนนั้นาเป็นยังไงหวาดกลัวขนาดไหนเอ้าพี่น้องนียอันนี้เลขที่หน้าอกหน้าตาคนไทยสองปดที่ห้อง4่คลาสห่อกไปแล้วง่องหมางเลข่งอง เรากินด oh. ูตรงนั no. ้กินอะไรหรอวะมีเนื้อของพี่นะครับมีเป็นแบบขนมที่แก่อ๋อนุ่ยอยเป็นยังไงเจ็บปวดบ่ก็ะบาดเลยแต่เ่าชีตื่นตื่นเต้นแต่ครั้งแรกครั้งแรกที่ว่าเขาื่นเต้นแต่ครั้งแรกที่ว่าเขาเขามาเจาะนะเขาไปเขามาครั้งแรกเดี๋ยวเขาก็เลยตื่นเต้นนิดนึงเขาน่านะเป็นคนอ่า เป็นสุดท้าย์บ้างนี่เนาะคนกับกลับไปเรื่อยๆนี่ไอ้บริจาคเลยเราเจ็บปวดอยู่บว่ะบอบ่บอบ่เจ็บบ่เจ็บมันก็ชีตื่นเต้นนิดนึงเนาะเนาะตื่นเต้นแต่ว่าพอเขามาครั้งแรกนะเขามาครั้งแรกเขาเลยซึ้งกว่าเขาตื่นเต้นเนาะเาตื่นเต้นแล้วเขาสึกแบบเขาเขาบร่อนคลายเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเจ็บนิดนึงแต่กลับมาบริเจ็บร้ายขนาดคือคือมุดกัดอลไรพี่เนาะ คือหมดกัดคือหมดกัดเนะาะนี่ก็เรียบร้อยน,นี่นี่เสียงคือสันส่นๆพึงพ่งพึ่งแล้วนะพึ่งกินพึ่งกินขนมเ,เนมืม่อกี้เนี่ยมีขนมบริจาคมีขนมบริจาคเด้์วันวีจาะเพื่นเอ,ยอยาหายเขากินนะถามถามเดียวสี่ถามเนี่ยเป็นยังคือยังอยากมากบริจาคเลือดเพื่อยอย่าง เพื่อว่าเฮ้าเคยรับการช่วยเหลือนะจากเพื่อนเคยเห็นในข่าวแหละที่เ,เรียกว่าน่าเคยหมอไทยก็เคยแบบว่ารักชาลูกบ่น้าน้ามาแล้วนาะพี่น้องก็คือเพิ่นเคยออกคา,าใจให้นิดนึงครั้งนึงกันนะเลยมีความรู้สึกากตอบแทนต่เท่าย้อตอบแทนได้น,ดนะล้วก็มาเห็นที่เพิ่นช่วยเด็กน้อยเล่านะเฮาก็รู้สึกว่าห้องก็อยาก อยากช่วยยังที่อย่างเดี่เขาช่วยเพื่อนได้เขาก็เลยมาบริจาคเลือดเพราะว่าเสร็จไปบุญกุศลได้ช่วยคนอื่นต่อไปอะนะก็เป็นแบบว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ช่วยคนอื่นเนาะเอาสิอยากให้บ้านหน้าเชิญชวนให้งานลเฮาที่ในเมืองไทยมาบริจาคเลือดนะว่ามันขั้นตอนแรกมันยากง่ายจังใดแล้วก็เจ็บปวดบอหรือว่าจังใดมันดีจังไดเรู้สึกจังใดดีใจบอเอาแต่เพื่อให้ต้องการเนาะอยากจะมาบริจาคเลือดกนะับหน้าก็ เด้อมาบริจาคได้หน้าขวาเป็นการช่วยเหลือขายไปบรเหารบุญกุศลได้ช่งได้ด้วยตรงเลยนะครับเนาะอะไรมาบริจาคได้ก็มาได้เนาะเพราะา่ต้องย่านเนาะครั้งแรกมันก็สิแบบเชียวเสมอแหละต่อไปมันก็สบายสบายเนาะบริจาคเพราะว่าเขาจะได้จะช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ต่อไปคือกันนะเนาะอาจจะพาเพียร์สันนีเด้อทางมาชมครับอยู่เมืองไทยนะโบแมนวาพวกเขาจะสีม่วงแบบว่า นี่ละคุณนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะที่ว่าเท่ากับมีการเชิญชวนเนาะเบาโบ,ก,บาากับเบาหน้ากับที่ว่าถามถามอ่าแล้วก็เบรรงข่าวเนาะอยากจะมาบริจาคเลือดสิ่งที่เท่าพ่อจะเหตุดได้นะครับพ่อจะอ่าในในสางบุญสร้างกุศลหรือมาซอยเหนือเมืองไทยไดเนาะพี่น้องเนาะบอกเคยคิดอ่าลบต่อประเทศไทยนี่คือสถานที่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยศูนยะ์นบริจาคโลหิตหรือว่าบริจาคเลือดนะฮะการยู่ที่อ่าแถวๆสามยาเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องฟังล่าเฮาท่า,ทาน,นที่มีร่างกายแข็งแห้งเนาะมาบริจาคเกลือดเนะะี่ยสวยเหลือเพื่อมาดูดน้ำกันเนาะโมเจ็บโมปวดเด้บพี่นะ้องเลยนี่ะบริจาคฟรีเฮ้ยเข้าเนี่ยบริจาคนะเฮาเนี่ยบริจาคเดียนวะกาเจ้าหน้าที่เพื่อนบริการดีให้มีน้ำกินเดียวกัมีการเอาใจใส่ดูลแลสอบถามประวัติเนะะี่ยมีหลวงประจําตัวบอมีสิงทีจุดเสียงบอนะอยากให้มาเนาะพี่น้องเนาะสถานที่อย่างนี้ซุนบริจาคเลือกเดี๋ยวกัเชิญเชิญชวน,ชวนอ่า เอฟซีนะมาบริจาคเลือดซอยเรือเพื่อม,มนุษย์น้ำกันได้หลายเด้อบาบูเองก็ที่ว่าจะประาสามรัพธ์เพียงเท่านี้มันนี้ไม้มีโอกาสมากับบ่าหน้าแล้วก็ที่ว่าดีใจเนาะดีใจที่ได้ไ <ป S 1> เอียน<ป> <laughs> สำหรับคลิปนี้บาบูเองก็สิลาทานผช่วงไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าพอกันอีกทีหนึงคลิปดีๆอยากนำเสนอสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ